ลิซ่าและเหล่าคนดังเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ใน BEVERLY HILLS BEVERLY HILLS เมืองฝั่งตะวันตกของลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย ในสหรัฐอเมริกา สถานที่อันได้ชื่อว่าเป็นถิ่นพำนักของดารา คนดัง และมหาเศรษฐี ซึ่งเต็มไปด้วยบ้าน และคฤหาสน์หรูหรามากมาย ซึ่งหลายหลังก็ดำรงอยู่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน โดยล่าสุดนั้นลิซ่าและลิสามโนบาล หรือว่าลิซ่า blackpink ก็เพิ่งจะซื้อบ้านหลังหนึ่งที่นี่ด้วยโดย Forbes Thailand ได้รวบรวมและพามาดูว่านอกจากลิซ่าแล้วยังมีคนดังและมหาเศรษฐีคนใดที่เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ใน BEVERLY HILLS กันบ้าง ซึ่งบางคนก็มีไว้พำนักอาศัย และบางคนก็สะสมไว้เป็นพอร์ตมูลค่าหลายล้านเหรียญสหรัฐ และบางคนก็บูรณะไว้เพื่อคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ซึ่งป๊อปสตาร์สาวมากความสามารถแห่งวง blackpink ได้กลับกลายเป็นผู้ครอบครองอสังหาริมทรัพย์หน้าใหม่ใน BEVERLY HILLS โดยเธอเพิ่งตัดสินใจซื้อบ้านขนาด สามจุดสามแปดเจ็ด ตารางฟุต เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาในราคา สามจุดเก้าห้า ล้านเหรียญสหรัฐ โดยตั้งอยู่ในทำเลอันยอดเยี่ยม พร้อมสระว่ายน้ำ ลานกว้าง เตาผิง และห้องต่างๆ ซึ่งได้รับการออกแบบตกแต่งอย่างดี ซึ่งบ้านที่ลิซ่าครอบครองอยู่นี้ สร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แต่ได้มีการบูรณะให้ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยมีบรรยากาศอบอุ่นเสมือนอยู่ในชนบทอันแสนสงบ มีความเป็นส่วนตัว และสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ภูเขาอันงดงามได้ชัดเจน คนดังลำดับที่สอง นักร้องสาวซูเปอร์สตาร์วัย สามสิบสี่ ปี เทเลอร์ สวิฟต์ ที่นอกจากมีสุนทรียภาพด้านดนตรีแล้ว ก็ยังมีรสนิยมในการเลือกซื้อบ้านด้วยเช่นกัน จากบรรดาอสังหาริมทรัพย์หลายแห่งที่เธอครอบครอง หนึ่งในนั้นก็คือ Goldwyn Estate คฤหาสน์หรูหราอันเก่าแก่สไตล์จอร์เจียน ซึ่งเป็นของตระกูลโกลวินตลอดมา กระทั่งเทเลอร์ สวิฟต์ซื้อไปในราคา ยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐเมื่อปี สองพันสิบห้า โดยเคหสถานแห่งนี้มีประวัติศาสตร์อันน่าภาคภูมิใจในวงการภาพยนตร์ ด้วยเคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Wuthering Heights ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า และยังได้ต้อนรับบรรดาคนดังมากมาย โดย Taylor Swift ได้ขอขึ้นทะเบียนบ้านหลังนี้เป็นสิ่งปลูกสร้างสำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งได้รับการอนุมัติในปี สองพันสิบเจ็ด คนดังลำดับที่ สาม รีฮันน่า โดยเธอเป็นเจ้าของคฤหาสน์หรูขนาด สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ตารางฟุต ที่มาพร้อมสระว่ายน้ำ คาบาน่า เตาผิง และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย โดยเป็นที่พำนักของรีฮันน่า และคนรักของเธอ เอแซป ร็อกกี้ โดยเป็นบ้านเก่าแก่สร้างขึ้นในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ซึ่งผ่านการบูรณะปรับปรุงมาหลายครั้ง โดยก่อนหน้านี้เธอมีบ้านอีกหลังหนึ่งใน BEVERLY HILLS เป็นบ้านเก่าสไตล์ทิวเดอร์ ขนาด ห้าพันหนึ่งร้อย ตารางฟุต ซึ่งเธอซื้อไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบ ในราคา สิบสามจุดเจ็ดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ แต่เธอเพิ่งขายไปในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา และต่อมาคนดังลำดับที่ สี่ ที่เป็นเจ้าของอสังหาใน BEVERLY HILLS เจฟ เบซอส มหาเศรษฐีผู้ก่อตั้ง อเมซอน โดยได้ซื้อคฤหาสน์สไตล์สเปนที่ BEVERLY HILLS ในราคา ยี่สิบสี่จุดสองห้า ล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันเจ็ด โดยเป็นบ้านขนาด หนึ่งหมื่น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางฟุต เจ็ด ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ และบ้านพักแขกแยกต่างหาก พร้อมเรือนเพาะชำ สนามเทนนิส สระว่ายน้ำ และโรงจอดรถ หก คัน และต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด เขาก็ซื้อบ้านหลังข้างๆ ในราคา สิบสองจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ อสังหาริมทรัพย์หลังนี้มีขนาด สี่พันห้าร้อยแปดสิบหก ตารางฟุต สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำ และสระว่ายน้ำ รายล้อมด้วยต้นไม้ให้ร่มเงาร่มรื่น คนดังคนต่อมา เลบรอน เจมส์ นักกีฬาบาสเกตบอลมหาเศรษฐีที่ยังได้ชื่อว่าเป็นนักลงทุนคนหนึ่ง มีอสังหาริมทรัพย์ในพอร์ตหลายแห่ง และหนึ่งในนั้นก็คือบ้านเก่าแก่ สี่ ห้องนอน บนพื้นที่ สองจุดห้า เอเคอร์แห่งหนึ่งใน BEVERLY HILLS ที่เขาซื้อเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก่อนจะเริ่มต้นทำการรื้อถอนเพื่อรังสรรค์บ้านในฝันของเขาเองเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าเคหสถานที่นักบาสเกตบอลหนุ่มผู้นี้กำลังสร้างขึ้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรครับ และคนดังคนสุดท้าย เคนดัล เจนเนอร์ ซึ่งแม้ภาพลักษณ์ของเธอจะเป็นสาวสังคม แต่บ้านของเธอเองกลับเป็นหนึ่งในเคหสถานที่สงบที่สุดใน BEVERLY HILLS ซึ่งหลังจากที่ซื้อที่พำนักนี้มาในปี สองพันสิบเจ็ด เธอก็จ้างทีมออกแบบปรับโฉมบ้านขนาด หกจุดหกสองห้า ตารางฟุตแห่งนี้ให้เป็นบ้านแสนสุขของเธอโดยเฉพาะ โดยมีพื้นที่สีเขียว โซนสำหรับทำสมาธิ และสตูดิโอวาดภาพ ตอกย้ำความรักในงานศิลปะของเธออีกด้วย โดยเคนดัล เจนเนอร์ เธอได้เคยให้สัมภาษณ์กับทาง Art Digest ว่าชีวิตของฉันต้องข้องเกี่ยวกับเรื่องวุ่นๆในการเดินทาง และใช้พลังงานเยอะมาก ดังนั้นฉันจึงต้องการบ้านที่ให้ความรู้สึกสงบสุข ที่ซึ่งตัวฉันสามารถปล่อยใจพักผ่อนได้ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ